ไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับมาเอาใจคนรักรถสปอร์ตนะครับกับงบประมาณนะครับเริ่มต้นเพียงแค่สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz C สองห้าศูนย์ Coupe AMG คันนี้นะครับสำหรับตัวรถคันนี้ความพิเศษเลยคือมาพร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติ เก้า speed นะครับปีรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์วิ่งเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้จุดเด่นเลยคือเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับและที่สำคัญมาพร้อมด้วยสีดำ Obsidian Black พาชุดแต่งรอบคันเลยครับเป็น AMG Sport Package เลยนี่ครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้า ตัวนี้เป็นไฟหน้า ไอ แอล เอส นะครับหรือ Intelligent Light System นะครับและส่วนของล้อด้านข้างนี่ครับลองดูในส่วนของ C สองห้าศูนย์ Coupe นะครับตัวล้อลายนี้ต้องบอกว่าเป็นล้อที่ให้ความสวยงามมากนะครับสีของล้อเนี่ยจะเป็นสีแบบ bi-color ด้วยนะครับแล้วก็ขนาดตัวล้อเนี่ยให้ไปถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะครับและการดีไซน์นะครับของตัวรถ C สองห้าศูนย์ Coupe ลองดูครับเห็นไหมครับ ความสวยงามความหรูหราเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของประตูมาพร้อมด้วยฟังก์ชัน Keyless Go Package จุดเด่นนี่ครับกระจกที่เป็นแบบ frameless นะครับนี่แล้วเรามาดูตัวนี้นะครับ ภายในนะครับนี่ลองดูเลย ตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลย แล้วตัวรถคันนี้นะครับจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเป็นตัว เก้า speed จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวปี สิบเจ็ด เนี่ยจะมี สอง gen นะครับ gen ที่เป็น เจ็ด speed กับ เก้า speed นี่ครับลองดูง่ายๆเลยพอเป็น เก้า speed นะครับตัวคอนโซลเห็นไหมครับจะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว เจ็ด speed นะครับ ตัวคอนโซลตัวนี้จะเป็นลายไม้ธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้ เก้า speed แล้วนะครับ ก็จะได้ในส่วนของตัวคอนโซลที่เป็นแบบคาร์บอน Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับ และในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ ก็เป็นแบบ Burmester ด้วยนะครับ เป็นเครื่องเสียงแบบ Surround Sound System เลยนะครับ เครื่องเสียงแบบพรีเมียมเลยนะครับ และส่วนของฝาท้ายตัวนี้นะครับ ก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ยังมาพร้อมกับตัวฟังก์ชันระบบ Hand Free Access ด้วยนี่ครับ ใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้นี่ครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางนะครับ กระเป๋าเดินทาง สามสี่ ใบใส่ได้แบบสบายๆเลยนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้ในงบประมาณ สอง ล้านนิดๆนะครับคันนี้แนะนำเลยนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่ Catalog On ไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เบนซ์เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า สองร้อย คันเลยนะครับไปผมพาไปดูห้องโดยสารต่อครับมาในส่วนของด้านในนะครับตัวเบาะก็นุ่มนวลนะครับนั่งสบายแล้วก็ให้ความกระชับเพราะว่าปีกเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะแบบสปอร์ต AMG นะครับ ก็ใช้อารมณ์แบบ feeling แบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดของ AMG เนี่ยต้องบอกว่าให้อารมณ์ความสปอร์ตมากแล้วที่สำคัญนะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะครับ ให้ความกระชับนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่คือการดีไซน์ไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับ แต่ประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับ เวลาเรา control รถเนี่ยให้ความแม่นยำนะครับตรงพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบ Head Up Display ด้วยนะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาในตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เราสามารถเลือกวิวได้ ก็จะมีในส่วนของกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นมุมบนนะครับ นี่แล้วก็ล้อ ล้อหลังซ้ายล้อหลังขวานะครับแล้วก็มีล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวา นี่ครับเราดูได้เลยเห็นไหมครับนี่มุมท้ายรถแล้วก็เป็นกล้องหลังพร้อม reversing ด้วยนี่ครับหมุนตามพวงมาลัยนะครับสำหรับตัวรถนะครับตัว feeling ต่างๆในการขับขี่ต้องบอกว่าตัว C-Class เนี่ยทำได้ดีมากๆเพราะว่าตัวรถเนี่ยการดีไซน์เขาโอเคตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้เล็กหรือไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับทำให้เวลาขับขี่ขับขี่ง่ายนะครับแล้วก็มาถึงโหมดนะครับ Dynamic Select เราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับมี Eco มี Comfort มี Sport แล้วก็มี Sport Plus อ่าคุณลูกค้าสามารถเลือกอารมณ์หรืออรรถรสในการขับขี่ได้เลยนะครับมาในส่วนของหลังคานี่ครับตัวนี้ก็เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนี่ครับ สวยๆแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพเราอาจจะไม่ค่อยได้เปิดนะครับเพราะว่าร้อนมากแต่ถ้าเราร้อนมากไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ากระจกด้านบนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกระจกดำอยู่แล้วตัดแสงด้วยแล้วก็กันความร้อนได้ดีมากๆนะครับพร้อมกับตัวนี่ลองดู นี่ครับเรายังมีม่านด้วย ที่สามารถกันความร้อนกันแดดได้อีกชั้นด้วยนะครับในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้ากับผู้ขับขี่ตรงนี้นะครับจะค่อนข้างกว้างนะครับก็จะนั่งสบายนะครับด้านหลังก็นั่งได้ไม่ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับตอนรถใหม่เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับสามล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับแต่วันนี้เรามาได้ใช้รถ C Coupe ในงบประมาณสองล้านนิดๆเองนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถในงบประมาณสองล้านนิดๆอยู่เนี่ยคันนี้แนะนำเลยนะครับได้ทั้งความคุ้มค่าในเรื่องของราคานะครับเลขไมล์ก็น้อยและที่สำคัญตัวนี้ได้เก้า speed ด้วยแล้วที่สำคัญนะครับได้ขับรถสปอร์ตคูเป้นะครับกับรุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe AMG เก้า เกียร์นะครับตัวนี้เป็นตัวเก้า speed นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งเพียง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเจ้าของรถสปอร์ตคูเป้ในงบประมาณเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ